สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ใน วอ ซี Freelance นะครับผม ก็โปรโมชั่นก็ประมาณนี้นะครับเซิร์ฟฟรีแลนซ์นี่ เอ่อโปรโมชั่นนี้ฮะห้าสิบเป็น เอ็ม เค วีแล้วก็เซตเก้าสิบนะครับ ร้อยห้าสิบก็จะเป็นหน้าไม้นะครับเซตร้อยห้าสิบนี่ มันจะมีเซตห้า เนี่ยเซตเก้าสิบเซตร้อยห้าสิบเซตสามร้อยนะครับแล้วก็สามร้อยถึกนี่ร้อยห้าสิบเป็นธนูนะครับสามร้อยก็เป็นสไนนี่แล้วก็เซตกัปตันนะครับ แล้วก็ตัวละครก็จะมีเป็นสามร้อยห้าร้อยพันนะครับตัวพันนี่โกงนะมีเลือดสองเปอร์เซ็นต์ด้วย แล้วก็อัปเดตในตัวเช่านะครับตัวเช่าเกือบเท่าตัวพันนะครับตัวตัวพันเลือดดีกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างอื่นเท่ากันหมดเลย แล้วก็นี่เติมสามร้อยก็จะได้ตัวเช่าสามวันกับเซตถึกนะครับ สามร้อยถึก ถึกบวก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเอาไว้เล่นกับปืน โอ พี นะครับ โอ พี ก็ซื้อในร้านค้านะครับ ก็บอกแล้วเท่าไหร่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะกดในร้านนะร้านสองมั้งแต่ผมจำไม่ผิดไปครับไปดูเกมมาเลยดีกว่า สวยไป นี่ ผมเอาบริการก่อนเลย
ตายครับ
นี่มันคืออะไรอ่ะ
เวลาหมดแล้วไปละ
ไปไปอ่ะ
ขายเทสสิบบาทครับขายขายขายสิบบาทครับขายเทสเล็กสิบบาท ขายสามร้อยสิบบาทครับ
เวลามันหมดไปมันขายเทสหัดเติมเวลาไปเออ
ขายสามร้อยสิบบาทครับมาซื้อมาซื้อ
สามร้อยอะไร
สามร้อยสิบบาทก็จะเติมเวลาเว้ยร้อนจัด
สามร้อยสองเออสามร้อยธรรมดา
โอ้ยธรรมดาไม่เอาเอาสามร้อยถึก
ไม่ได้ ไปละ
โลหนาจัด แม่งจะล่อ ไปก่อนแล้วกัน แรงกันนี่น้อยยี่สิบกว่า
โอ้ไม่ใครจะตีมั่ง โอ้เพื่อนไปคนเดียว
โอพีดีกว่าว่าละ หัว หัวหัวสิวะตัวหนึ่งตัวหนึ่งนัดเดียวโอพีไม่ได้ตาย หน้าผมโอพีตัวเนี้ย โอ้โหทัดทุกเม็ดเลยหัวหกไอ้เหี้ยไม่ตาย
โลกแม่งเซิร์ฟที่นี่แข่ง
User joined your channel.
ฟรีฟรี ฟรีในห้องในห้องชั้นหนึ่งนั่นแหละหน้าคิวเลย
โอ้สั้นหัวไปหกอะเมื่อกี้นัดเดียวเอง
โอ้พี่โอพี่โอ
ปิ๊กไม่ช่วยเลย
ได้ปะ
นี่ตัวละครกูวิ่งไม่ทันนะ
ตั้งกี่ตัวแล้วพี่แชร์กลุ่มเลยนะ
อืมใช่
ตัวเช่า
ตัวเช่าตัวมิ้นมิ้นก็แจกไม่ให้
แข็งไว้เดียว
ฮะ
มันกลัวกูก๊อตแน่เลยมันเลยแบบ
มันดึกยังอ่ะ
เออเห็นป่ะเมื่อกี้
เออ
ไม่ตาย
ไม่ใช่ไหมเนี่ยตัวนี้ไหมเนี่ย
นี่โอพีโอพีนะผม
หนึ่งละ
โอพีขึ้นแล้วนะ
เดี๋ยวผมขึ้นไปนะ
เนี่ยโล่มันหนาว่ะ
โอ้ใครจะตี้ใครทิพย์ใครตี้ใครทิพย์
เพราะเธอคือความวุ่นวายในชีวิต <laughs> โอ้พี่เจ็บไป เดี๋ยวไป ชั้นหนึ่ง เวทพี่โอพี หน้าผมพี่ โอพีหน้าผมพี่ผมเวทพี่โอพีจะแตก หน้าผมพี่หายไปแล้ว เอาดิตัวนี้โอพี
หลายเขาเยี่ยหน้าส่ง
ไอ้เหี้ยนั่งรอเพื่อนไม่ต้องโดนยิงอย่างเดียวเลยเพื่อนมันโดน
ไม่โดนเลยหัวตัวตัวตัวหัวพี่ดีกว่า
เดี๋ยวเพื่อนที่สองมันกี่
หัว
ไม่เอา
ดูพี่หลังตึกหลังตึก
ที่มันเยอะ
ตัว
ที่ก็หนึ่งเดี๋ยวเข้าที่มาอีก
ตัว
นี่
ตัว ตัวตัว
<laughs> ยิงไม่ยิงมายิงทุกคนเลยพี่
แล้ว
ไม่แตก
โอ้หน้าสวนแม่งจ้องแต่กูแม่งเบื่อว่ะ
<laughs> เออเออเออ
หน้าสวนมัน
มีกูเห็นนะพี่พี่ยิงกันอะไรเมื่อกี้แหละ
ตัวมีฟักกิ้งพวกอีกเยอะเลย เหี้ย เห็นกูตัวสโลไม่เอากูอย่างเดียวเลยอะ
เปลี่ยนได้ดีกว่า ผมเป็นเป็นสามร้อยถึงละเล่นโอพีนะ
โอเคตาย
ถ้าเล่นโอพีน่าจะตายอะ
เดี๋ยวเอาโล่เอาโล่ก่อน
ไม่แล้วมั้งผมเล่นโอพีอะ
ติดดูจอพี่เหรอ
ฮะ
อะไร
ติดดูแคลไว้ติดกูตีไว้ด้วยว่ะเย้ยิงว่าไปเยอะจัด
เฮ้ยกูเห็นไอ้คิวยิง
<laughs> ผมก็ดูไปพิกตะแก
กูเห็นไอ้คิวยิงยิงคนเดียวกูเห็น
อ่ะเฮ้ยก็โดนอยู่นะก็โดนอยู่นะ
ไม่โดนนะกูกูเห็นแบบ
โดนผมหรือเปล่า
วิ่งวิ่งถือปืนอะ
ฐานถือปืนแบกปืนไปโบกตึก
โอ้วิ่งเสียชื่อหมดนะอย่างเงี้ยที่ปั้นมาวิ่งถือปืนไม่ไม่ไม่ยิงอะ
เนี่ยพี่น้องเว้ย KIWX ชนะ
<laughs> โดนคิวเอ็กซัดไปแล้วน่ะ
โคเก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 จะลองคลิปแล้ว
ตั้งชื่อคลิปว่าอะไรเนี่ย
ไปเลยไปเลยไปเลย
มาล่าไอ้ควายอาร์เซนอ
โอ้โหแรงไปพี่
ล
<laughs> พี่กวาดทิพยาวเลยพี่ ใครตะดอกนะไม่มีใครฟังหรอก
เกฟรีนะ
รอดิพี่รอดิรอมา
<laughs> เออกิจกรรม
แม่งมาโพสต์กิจกรรมทายผลแต่เนี่ยแต่
พี่รอมาดิพี่รอมาชั้นสองดิ วิ่งออกมาวิ่งออกมาตัวหน้าไม้เดี๋ยวผม
แอดมินแปลว่าแปลว่าแอดมินเชียร์แมนยูเนี่ยว่า
แมนยูศูนย์สามเนี่ย
โอ้เจอทีมกลางพี่มันน่าจะยิงกะน่าจะยิงเยอะ
เออ เอาเอาดีๆติมันต้องเท่าไหร่เองบอกพี่ดิ
ฮะ
เองบอกพี่ดิต้องเท่าไหร่
โอพีพี่โอพี โอเยนี่โอพี
เต็มที่ไปไม่สามสี่ประมาณสี่ลูกก็มีสี่ศูนย์นะผมว่าเกมเนี่ยไม่สี่ศูนย์ก็ห้า
ไม่โดนเลยเอ้า
ชั้นหนึ่ง
สี่ลูกอะ ในทีมกากเกินมันไม่ไหวแล้วมันน่าจะต่ออยู่
โอ้ผิดตัว ยิงผิดตัว
มันต้องเท่าไหร่ตีบอกกูดิ
ฮิวยิงโดนมันเนี่ยกูเห็นเอฟพีเก้าแปดทำทำ damage อยู่คนเดียวเลยอะ พีเก้าแปดพิมิกเนี่ย
อะไรยิงอยู่เม็ดนึง ก็มีสองตัว
รอพี่รอ
อ๋อตัวนี้ตัวหน้าโซนเหรอเบอร์รี่อ่ะ
ใช่ออกปะ
ว่าพี่มิกไม่รอดจากหน้าโซนหรอกดู
คือไม่ตรงใช่ไหมเนี่ย
ไม่
ถ้าดูขึ้นไม่ได้เหี้ย
ไม่ได้ก้าวเหรอ
ใช่ใช่ใช่นี่นี่เลยปากไม่ได้มันบอกกัน
ใช่ไร รอรออยู่ เดี๋ยวพี่ด้วย
สี่ศูนย์นะพี่สามสี่สี่หนึ่งก็ได้สี่สอง
ไม่ <laughs> พวกแมนยูเพกูดูทุก
ไม่ไอทีมนี้มันทีมกากไอ้เหี้ยทีมนี้โคตรกากอะทีมนี้ไม่แบบมัน
กากชิบหาย
นี่
อยู่ท่า
แล้วถ้าสมมติแมนยูแพ้อะ
ฮะ
มันอยู่แพ้กูกระทืบจะตีเลยอ่ะ
แพ้นะเว้ยไอ้เหี้ยกูขอฟูขอตายดีกว่าไอ้แบบ
เอาตี
เปิดตัวโชว์เลยแต่แมนยูแพ้
มึงรอเลยเฮียตีมึงถ่ายรอมึงถ่ายรอเลยสัตว์
มึงพูดแล้วนะ มึงพูดเองแล้วนะกูบอกเลยมึงจะไม่เข้าเทียอีกถ้ามึงทำถ้ามึงไม่ไม่ถ่ายตูดลงอ่ะ
เตรียมเชือกมาเลยตี ซื้อเชือกมาเลย
มึงถ่ายตูดลงในกลุ่มอ่ะเออ
กูแบนมาตลอดชีวิตไอ้เฮียตีมึงออกจากสารระบบ X Y Z เลย
พลิกรอพลิกรอพลิกรอเอาเอาคานิกินะตัวคานิกินะวัดเลยนะสามวัดดิวัดดิวัดดิ
เดี๋ยวกูโทร เดี๋ยวกูโทรให้ดูส่วนตัวเลย
เดี๋ยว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 
เอาตัวคานิกินะออกแล้วมันออกมันออกแล้วออกไป
เอาละเอาละ
ไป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 ยิงไปยิงไปเยอะเจ็บเยอะเจ็บ
โทรถ้ามึงเห็นจะใจกินเอ้า
อ้ำ
แตก สามแตก พี่เป็นไรพี่
เอ้า
อ้าวไอ้พาจอเหรอโอ้ยเอาแล้วเมื่อกี้พลาดเลยพี่
เหรอ อาตีพี่เป็นไรเมื่อกี้
ไม่รู้พี่
โอ้ยเชี่ยพับตอนอยู่นอกโซนเหรอ
พี่ ไป อะไรอ่ะ
ก็เธอคือความ
มันกากอ่ะ
พี่ก็ไปเช่าตัวละครสิได้ถือกับเขา
ไม่ให้อะดิ
เดี๋ยวนะพี่ คาริกิอยู่ข้างบน
โอ้ยเฮียกูยอมใจเลย
ก็ยังอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆด้วย
วิกดไปห้าแม็กพอแล้ว
พี่ออกมาทำอะไรแดงดิพี่ออกมาทำอะไรแดงดิ
ออกข้างนอกดีกว่าวะ
ออกมาทำอะไรแดงดิ
หน้าโซนแม่ง แน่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 
เอามาเอามาเอามา
กดแม็กไปต้องเยอะต้อง
เอามาเอามา
รีอ้าว
แยะ
ไปเลยไปเลย
ผมเห็นพี่ยิงโดนไม่กี่นัดเองกดน้อยๆพอพี่
ไอ้ตีไอ้คิวหน้าพี่คิว
เป็นไร
พี่คิว
โอเค
นะคะ
รอรอรอไอ้ตัวนั้นอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่โต๊ะ กูตัวไม่เห็นกูจะไม่เห็นกู ขึ้นไปข้างบนแล้วคิว
ดิวิชแนลเดียวดิพัดดิ
แตก โอ้พี่อยู่ไหน
บนนี่ไงหลังพี่นั่นเลย
นะ
มันสามอ่ะอยู่สามสามกลาง
รอพี่รอ ถามกลางห้องไหน
มันอยู่ตรงห้องเลยคิว
บัวจัดบัวจัด
พี่มาพี่มา
อยู่ไหน
ขึ้นมา เข้าห้องไหนนะ สองตัวพี่ ไม่น่ารอดอย่างเงี้ย รอดอยู่
ตัวชื่อตัวดีอ่ะเจ็บอยู่นะ
สองตัวพี่สองตัว ตามผมอยู่พี่เอารอ ทูเมตรพี่มิกไม่ไม่ไม่ทูเมตรเท่าไหร่หรอสองตัวมิกรอกลับมา เดี๋ยว กลาง
ประมาณนี้นะพี่
รอพี่มิกรอ
ลีชนลีเอ้โอพีชนโอพีแล้วนะ
ห้องไหนห้องหลังตึก พี่ห้องหลังตึกนะพี่ ห้องนั่นแหละ
เห็นแล้วเห็นละ
โอพีอีกตัวนึง สองตัวเลยนะ
ข้างล่าง
ยิงไปพี่ยิงไป
ตัวสามเมตร
ทูเมตรโอพีจะแตก เจ็บเจ็บ
พี่มาพี่
พี่เอาเปรี้ยวตัวนั้นไปผมเอาตัวนี้
พี่บิ๊กยกยกยอดให้พี่แล้วอันนี้
พี่พี่แข็งไว้พี่แข็งไว้เพื่อนไปเพื่อนไป
ตอนนี้แล้วพี่
พี่เอาตัวนั้นไป ผมยิงเพื่อนทุกเม็ดแล้วตัวหลังอะเจ็บแล้วยิงไป แตก โอ้พี่ไหน ทุกเม็ดเจ็บ
วิทำหรือยิงพี่
ทุกเม็ดพี่ แตกแน่ แตกเก็บ
เจ็ดเจ็ดพี่กูพี่กู
อีกตัวนึงพี่อีกตัวนึง
กู
แตก
นี่ ไอ้เหี้ยเก็บเก็บรีปุ๊บยิงปั๊บอะ
พี่แค่ผมก็สามร้อยศึกไปเฮีย
ทุกเม็ดอะทุกเม็ดอะ ได้ปะล่ะได้ปะ
ได้
นะครับจังหวะนี้บวกกันต่อเกมไวครับผม เป็นไรบ้างนะ หลังตึก ทิ้งไว้ก่อนนะครับหมุนเดี๋ยวไปดิจิตอลเปิบ เก็บ ขึ้นใหม่ ตัวหนาจัด ครับแคป โอพีมา แตกแน่อย่างงี้ ไปก่อน โอพีมา
ขึ้นดีฮัลโหลที่เราขึ้นดีฮัลโหลที่เราขึ้นดี
เกือบแตก ผมเป็นรอยอ่ะ มาดิหนักหัว มาดิ เออกลัว นี่ก่อน เจ็บ โหตัว
เรามาช่วยชนะดิ ที่ไหนล่ะบอกว่า บริการบริการมาช่วยดิ
โอ้พี่เจ็บถามว่าเจ็บ
ช่วยชนะหน่อยดิ
โห
กูกับชนะอยู่ด้วยกันเนี่ยมาช่วยดิ
แป๊บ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 เล่นล่างดีกว่าเพื่อนเล่นล่าง
เยอะไป เฮ้ยเยอะโพด เฮ้ยเพื่อนเพื่อนอยู่ไหนเนี่ย เพื่อนมาดิเพื่อน เพื่อนข้าอยู่ไหน
เล่นไหนกันมึงเล่นไหนกันเนี่ยอยู่ไหนกัน
ไม่ได้แดงไม่ได้แดงโหลชนะ
อะไรที่เราไม่เหรอ โหเต็มเลยเหี้ย
อยู่ไหนวะ
อยากไปหน้ากูหน้ากูคนนี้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 
อย่าไปไกลกันดิ
ชั้นสองเมื่อกี้ผมเห็นอะไรแบบ แตก ไม่แตกมืดแล้ว ถึงยังแตกก็ได้ ห้าสิบไม่เก็บอ่ะ เอาแล้วบอกแล้ว ปืนอะไรยิงอ่ะโคตรแรงเลย แตก ตัน เอาต่อเพื่อน เม็ดแตกหมดแล้วล่ะ มาต่อพวก
โอพีบนไดแดง
โอพี แตกตันแตกสามร้อยแตกหนึ่ง แตกเต็มอ่ะ
โอพีแต่
ไม่มันแตกกันอยู่ไหนวะกูหาไม่เจอเลย
เออ
แตกสามร้อยแตกเอาเพื่อนเก็บไปของเพื่อน ใครน่ะ โอพีทุกเม็ดเอาไม่ใช่ดิโอ้โอพี แตก โอพี โอพีไหนวะ ทุกเม็ดไม่แตก
โดนพวกกูไอ้เนี่ย
แตกเต็มไปหมดอ่ะ นะครับตัดอีกนะสามร้อยเต็มเลย แตก แตก โอพี แตกโอพีแตก ได้โอพีสัตว์มาดิ
โอ้ยเนี่ยกดจังวะ
แค่ชี้เสร็จเลยไม่เอา เอาดิแอดออกดิเอาดิแอดออกดิ
โอพีแตก โอ้พีแตกหนึ่งไม่ทัน
หลังเอาดิตัวหลังหลังดิตัวหลังดิ
รอ
เอาดิเอาดิเอาดิ
โอ้โห
อยู่ตาย ก่อนนี้ก่อนดิ
โอพีแตก
เอาชนะชนะได้ไงอ่ะ
เฮ้ยไก่ได้หัว
โอพีแตกใครพูดได้โอพี พอโดนแป๊บเดียวตายอ่ะโอพีอ่ะ
โอ้ไม่มีปีเลยอ่ะ
โอพีโอพี เพื่อนนี่
ไหนนะ
สามร้อยแตกสามร้อยแตก โอพีโอพีทุกเม็ดโอพีเจ็บโดดใส่เลย แตกโอพีแตก อย่าสั่นในมือ สามร้อย แตกสามร้อยแตก
เอาพี่ดิใครกินอ่ะต้มมุมอ่ะต้มมุมอ่ะ โอ้กูตายแล้ว อย่างเยอะอ่ะ ไหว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 
โอพีแตก
สร้างประวัติศาสตร์นะครับ สายเลือดคือ
พี่แตกเก็บอะไรไม่ได้เลย
แตกเขาโดนโอพีแตก
วิสุดท้าย
ได้โอพี ทุกเมส
User joined your channel.
ไม่ได้เคียวได้มั้ย
เล่นเล่นไอ้นี่อยู่ฟรีแลนซ์อยู่
เลิกคลิปเหรอ
ใช่ทุกเม็ดโอ้ยไม่แตก ได้โอพีอีกหนึ่ง